ผมสีดอกเลาเรือจ้างลำเก่าไว้เกษียณ
ประวัติส่วนตัว นางวรรณพรหนูเสนเกิดเมื่อวันจันทร์ที่ สิบหกกรกฎาคมพุทธศักราช
บรรจุ
สองพันห้าร้อยเจ็ด
แต่ทางเป็นห้อยเกวียน
ณบ้านเลขที่ยี่สิบเอ็ดหมู่ที่ สอง บ้านตาเบาตำบลตาเบาอำเภอปราสาท
อาศัยห้องเรียนตามศา
จังหวัดสุรินทร์
ลา
บิดาชื่อคุณพ่อปลั่งเปรียบดีสุด
เงินเดือนละพันจนปัจจุบันหกหมื่นกว่า
คุณแม่ซึ่งเปรียบดีสุด มีพี่น้องสิบคน สมรสกับพันตรีดำรงศิลป์หนูเสนูมีบุตรสองคน
สอนสิ่งให้ห การศึกษา หลังจบปริญญา
นางสาวพิราวรรณหนูเสน
จากวิไล
นักวิชาการชำนาญการพิเศษคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลศิริราช
ครู ยึดจรรยาบรรณขยันฝึกฝนวิชา
และนางสาวพันพลอยหนูเสน
การ
พยาบาลวิชาชีพ
เป็นครู รุ่นเก่า
โรงพยาบาลศิริราช
รุ่นเต็มบ้านเอาการเอางานบ่ติดรู้ สิ้นเดือนกันยาต้องโบกมือลาจากอาชีพครูอยู่บ้านซื่อๆ
ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่จากโรงเรียนบ้านตาเบา
ได้ บ่บูนอชีวิตครูไว้
ชั้นประถมศึกษาปีที่ เจ็ด จากโรงเรียนบ้านตาเตียว
ลาละเดอคำว่าทิศเชออาจารย์แขวนชุดกากีที
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า
่ภูมิฐาน
จากโรงเรียนประสาทวิทยาคาร
รอดูผลงานลูกศิษย์ได้ดีบ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายครามวางจอกเสียที
ปกสสูงเอกถ่ายภาพและการโฆษณาวิทยาลัยครูสุรินทร์
ภูมิใจอีหลี ที่มาเป็น
ปริญญาตรีเอกเทคโนโลยีทางการศึกษาวิทยาลัยครูสุรินทร์ ปริญญาโทการบริหารการศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการรับราชการ วันที่ สิบเจ็ด เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดอาจารย์หนึ่งระดับสาม
ลา ละเดอคำว่าทิเชออาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐาน
โรงเรียนราชพัฒนา วันที่ สิบเดือนมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบโรงเรียนวันเจริญสามัคคี
รอดูผลงานลูกศิษย์ได้ดีบ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายครามวางชอกเสียที
วันที่ยี่สิบสามเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ภูมิใจอีหล
คีรูชำนาญการโรงเรียนตาบวิทยา
ที่มาเป็น ครู บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายครามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี
ปัจจุบันตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนตาบวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ อายุราชการรวมวันทวีคูณ สามสิบหก ปี คติประจำใจ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ความภาคภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นครู